โอ้หวัดดี ฉันอยากมีสัตว์เลี้ยงมากเลยล่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะค่ะ พวกเรามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแมว กระต่าย แฮมสเตอร์ เต่า ปลา แล้วก็ เขาค่ะ อุ๊ยตายแล้ว งั้นฉันขอน้องแมวก็แล้วกันนะ
Uh-huh.
เอาไปเลยนะ ไม่ต้องทอนหรอกจ้า
ว่าไง นี่คืองบประมาณของฉันเองนะ
เฮ้ย งั้นพวกเรามาเลือกกันเลยดีกว่าค่ะ แบบนี้คงจะซื้อแฮมสเตอร์ เต่า แล้วก็ปลาไม่ได้หรอกนะอ้าว
น้องหมางั้นเหรอ ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
นี่คือของขวัญจากร้านของเรานะคะ นี่คือบ้านใหม่ของเธอนะจ๊ะ นี่มันบ้านอะไรกันเนี่ย ทำไมมันดูไม่ค่อยมีเงินเลยอะนั่นมันใครกันนะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยตายแล้ว ฉันไม่ยอมอยู่ที่นี่หรอกนะ เดี๋ยวพวกเราจะซื้อบ้านใหม่มาให้เธอเองนะ ฉันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมากเลยล่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วจ้า ยังไงเจ้าตัวน้อยของฉันก็ต้องได้ของที่ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะ ฉันขอเลือกเองได้เปล่าวะ ฉันไม่ชอบสีนี้ แล้วก็ขนาดของมันก็ยังไม่ถูกใจฉันเลยอะอันนี้ก็แล้วกันนะ รีบซื้อเลยล่ะ เธอนี่มันจริงๆเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับผมของฉันเลยนะ
เดี๋ยวนายจะต้องมาอยู่ที่นี่แล้วนะ เจ๋งไปเลย ที่นี่กว้างมากเลยอ่ะ นี่คือที่เล่นเกมของพวกเรานะ เฮ้ ส่วนนี้คือที่นอนของฉัน แล้วของฉันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตื่นได้แล้วล่ะเจวิน เดี๋ยวฉันไปหาของมาให้เองนะ นี่คือบ้านหลังน้อยของนายนะจ๊ะ ไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยอ่ะ งั้นพวกเรามาตกแต่งมันกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนะ นายช่วยได้เยอะเลยล่ะ โอ้จริงด้วย ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ห้ามพลาดตรงนี้ไปเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเพื่อนรัก ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ทำไมมันจืดชืดแบบนี้เนี่ย มาระบายสีกันหน่อยดีกว่า เร็วเข้า โอเค งั้นก็ได้ นายช่วยฉันระบายสีหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิ เยี่ยมไปเลย เฮ้ยไม่ต้องเลยนะ อย่าลืมไประบายตรงนั้นด้วยล่ะ งั้นก็ได้ ตรงนั้นด้วยนะ โอเค แล้วก็ตรงนั้นด้วย เรียบร้อย ทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย ฉันขอไฟหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเค งั้นก็ได้ เรียบร้อย แล้วป้ายของฉันล่ะ นี่มันบ้านของใครกันเนี่ย สงสัยฉันต้องจัดการเรื่องนี้เองแล้วล่ะ วาดตรงนั้น แล้วก็ตอกตรงนี้ เยี่ยมไปเลยล่ะ นายนี่ไม่มีประโยชน์ซะเลยนะ งั้นพวกเรามาเพิ่มดนตรีเข้าไปหน่อยดีกว่า อีกแค่นิดเดียว พวกเราก็จะได้มีคฤหาสน์เป็นของตัวเองแล้วล่ะ
ถึงเวลามาแกะกล่องกันแล้ว แล้วฉันจะนอนตรงไหนดีเนี่ย ทำอะไรสักอย่างสิ ลองผ้ากำมะหยี่หน่อยดีไหม ฉันอยากได้อะไรที่มันนุ่มๆหน่อยนะ แบบนี้น่ะเหรอ มีที่มันนุ่มๆกว่านี้หน่อยไหมอะ ตอนนี้หมอนมันก็เยอะไปหน่อยหรือเปล่าวะ เออจริงด้วยอะ งั้นพวกเรามาเพิ่มความอบอุ่นให้มันหน่อยดีกว่าเนาะ ฉันอยากเปลี่ยนสีผ้าม่านหน่อยอะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เฮ้ย ฉันชอบมันมากเลยอะ
นี่เจวิน ดูสิจ้าว่าฉันไปเจออะไรมาด้วย โน้ตงั้นเหรอ งั้นพวกเรามาเล่นดนตรีกันหน่อยดีกว่า ไอเดียดีมากเลยอะ ท่าทางมันจะพังแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาติดตั้งมันกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยนายเองนะ นี่มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย ฉันชอบมันมากเลยล่ะ แล้วฉันจะไปนอนที่ไหนดีเนี่ย นายเห็นนี่ไหมอ่ะ งั้นพวกเรากลับกันดีกว่านะ เจ๋งไปเลย พวกเราทำได้แล้วล่ะ
เย้ยฉันไม่ใช่ลูกแมวแล้วนะ ไม่ต้องมาป้อนฉันหรอก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเค งั้นก็ตามใจ ว่าแต่เธอชอบอันไหนเหรอจ๊ะ
ทำไมมันดูไม่ค่อยมีเงินเลยล่ะ ฉันอยากได้อันเนี้ย
ฉันพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เธออยู่แล้วล่ะ โอ้โหมาเร็วจังเลยนะ หลังจากเนี้ยก็คงจะไม่ต้องหิวอีกแล้วล่ะ เจ๋งไปเลยอะ
อร่อยมากเลยอะโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้แล้วล่ะ ฉันอยากได้ของที่แพงที่สุดน่ะ เข้าใจแล้วล่ะ
นี่มันจะต้องใช้ได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ ฉันมาแล้วล่ะ
สุดท้ายก็มาสักที
การเป็นเจ้าของที่ perfect มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันพร้อมที่จะทำมันอยู่แล้วล่ะ
ตรงนี้ไม่เห็นจะมีอะไรให้กินเลยอ่ะ นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย งำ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  นี่มันจะกระจี้มากเลย หลุยไม่นะ โทษทีนะ แต่ฉันหิวมากเลยอ่ะ ฉันต้องการเงินเพื่อไปซื้ออาหารหมาด้วยเลย
Hmm. Oh. Aha.
งั้นรีบทำความสะอาดที่นี่เลยนะ เดี๋ยวฉันให้นาย100นะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ
เฮ้ยกล้าดียังไงเนี่ย
โทษทีนะ พวกเราต้องมาทำความสะอาดกันหน่อยแล้วล่ะ ดูสิจ้าว่าฉันไปเจออะไรมาด้วย อะไรกันเนี่ย ชามเปล่างั้นเหรอ อะไรกันนะ โอ้ ฉันผิดเองล่ะ
Hmm? Oh.
เมื่อไหร่นายจะให้อาหารฉันสักทีอ่ะ เย้ อาหารของฉัน เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้พวกเราไปทำบ้านกันต่อดีกว่า
Hmm?
ขอบคุณมากเลย
แล้วแบบนี้ฉันจะออกไปได้ยังไงกันเนี่ย มันมืดมากเลยอะ
พวกเราจะต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้ว
แบบเนี้ยมันสบายขึ้นเยอะเลยล่ะ จริงๆแล้วที่นี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
พวกเราจะต้องมาทำที่ลับเล็บกันหน่อยแล้ว ทาดา เธอจะต้องมีห้องนั่งเล่นด้วยนะจ๊ะ
นี่มันจะต้องใช้ได้แน่เลยอะ ฉันอยากได้อันที่มันใหญ่ๆหน่อยนะ
สเตซี่ เธออยู่ไหนหรอ ฉันต้องการความช่วยเหลือของเธอด่วนเลยล่ะ
Uh-huh.
สวัสดีจ้า ว่าไงคะ นี่พอสำหรับบ้านของน้องแมวไหมจ๊ะ
โอ้พอสิคะ ฉันอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มากเลยอะ
ถ้าทำเสร็จแล้วจะโทรแจ้งนะคะ โอเค นี่โทรศัพท์ของฉันนะจ๊ะ
Wow.
มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ฉันต้องการบ้านสำหรับน้องหมามากเลย นี่คืองบประมาณของพวกเราเนอะ
แค่นี้มันคงจะไม่พอหรอก
ช่วยด้วย ฉันไม่มีที่จะนอนแล้วอ่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันทำให้ฟรีก็ได้ ไหนช่วยฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้สิ ขอบคุณมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันมานะเจ๊
ฉันต้องการของพวกนั้นด่วนเลย
เธอชอบบ้านหลังนี้ไหมจ๊ะ ไม่อะ
โอ้ย
ฉันอยากได้แบบนี้มากกว่า
งั้นพวกเรามาเลือกสีกันเลยดีกว่านะ
ฉันอยากได้แบบนี้
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ
ฉันชอบการอันบ็อกมากเลยล่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะแล้วที่เหลือมันอยู่ไหนกันเนี่ย
บ้านของนายจะต้องเจ๋งกว่าแน่นอน
ฉันมีดีไซน์ดีๆแล้วล่ะ แบบนี้ไง
นี่มันก็ยากเหมือนกันนะ พวกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย คุณพ่อคะ
พ่อมาละ
ช่วยหนูสร้างบ้านให้กับน้องหมาหน่อยสิคะ
แบบนี้ล่ะ แล้วทำไมสเตซี่ไม่มาช่วยหนูล่ะ
เธอมีอีกงานหนึ่งอะค่ะ
อีกไม่นานมันก็ควรเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ย อ่ะฮะ <laughs> ฮ่า งั้นหนูช่วยทำต่อกันแล้วกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ฉันเริ่มจะชอบมันแล้วสิ
เธอชอบบ้านหลังนี้ไหมอะ
ไม่อะ
โอ้ย
แบบนี้มันคงจะไม่มีที่ให้นอนหรอกนะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะต้องทำให้มันอบอุ่นขึ้นหน่อยแล้ว มันล็อกด้วยอะ ท่าทางมันจะต้องใช้การกดไลค์ในการแกะกล่องใบนี้นะ
ได้โปรดฉันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมากเลย
ว่าแต่ข้างในนี้มันมีอะไรกันนะ ขอบคุณมากเลย
ฉันชอบการแกะกล่องมากเลยล่ะ
ว้าว นี่มันเก้าอี้นวดงั้นเหรอ
สำหรับน้องแมวต่างหากเล่า
ฉันผิดเองแหละ แต่มันก็เจ๋งอยู่นะ เปลงั้นเหรอ เละเทะไปหมดเลยล่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เธอจะต้องชอบมันมากแน่นอน ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ
ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน ฉันเริ่มจะเขินแล้วนะ ว่าแต่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ชอบมันเลยอะ
นี่มันธรรมดามากเลย แต่มันก็เจ๋งอยู่นะ เธอนี่รสนิยมดีจริงๆเลยอะ
มาเปิดไฟกันหน่อยดีกว่า
งั้นพวกเราไปตกแต่งข้างนอกกันหน่อยดีไหม
เอาสิ ติดมันลงไปได้เลย ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ
มันดูเจ๋งมากเลยล่ะ แล้วพวกเราก็ยังเหลือเงินอีกเยอะเลยด้วย
พื้นมันแข็งแล้วก็เย็นมากเลยอ่ะ
แต่พวกเราคงจะไม่มีเงินไปซื้อเตียงหรอกนะ เอ้ย การเป็นคนรวยนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย พวกเธอคงจะไม่เข้าใจหรอก เอ้ย เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเค แล้วสเตซี่จะไม่โกรธงั้นหรอ
ไม่หรอก อย่าไปบอกเธอก็แล้วกันนะ โอเคไหม ใครเอาของของฉันไปกันเนี่ย บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาทำเตียงกันหน่อยแล้ว
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ
ว่าแต่พวกเราจะใส่อะไรเข้าไปดีนะ
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ
ไอเดียดีมากเลยล่ะ
เธอน่าจะใช้นี่ได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะ สบายหรือยังจ๊ะ
ตอนนี้ขาของฉันก็ไม่ต้องทนหนาวแล้วล่ะ
ขางั้นเหรอ ฉันรู้แล้ว
Uh-huh.
อย่าไปปลุกพวกเขาเลยนะ ฉันว่าพวกเราน่าจะต้องใช้มันนะ มีใครขโมยถุงเท้าของฉันไปกันเนี่ย พวกคุณเห็นกันบ้างไหมคะ บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
เอาถุงเท้ามาทำไมหรอ
บ้านหลังนี้มันเริ่มจะเย็นขึ้นแล้วล่ะ นี่ของนายนะจ๊ะ
ฉันชอบมันมากเลย นี่แหละหมอนของพวกเรา
งั้นพวกเรามาทำให้มันน่ารักขึ้นหน่อยดีกว่า
นี่มันนุ่มมากเลย
ที่นี่มันไม่มีที่ลับเล็บให้ฉันเลยอะเรื่องนี้มันแก้ง่ายมากเลยล่ะ
Uh-huh.
เดี๋ยวฉันมานะ งั้นฉันรอตรงนี้นะ เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ และนี่คือที่ลับเล็บสุดวินเทจ เริ่มต้นที่ราคา$100ก็แล้วกันนะ งั้นฉันเอาอันนี้แหละ นับ1 2แล้วก็ขายไปเลย ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องมาข่วนฉันแล้วล่ะ
ฉันขอลองหน่อยนะ ฉันชอบมันมากเลย
แล้วของเล่นพวกเราล่ะ
แบมโดนนี่ไปเลย ฉันชอบมันมากเลยอะ
ฉันยังไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ
Oh.
ท่าทางมันจะพังหมดแล้วอ่ะ
พวกเราน่าจะลองใช้นี่ดูนะ มาช่วยฉันหน่อยสิ
โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
ตอนนี้มาลองกันเลยดีกว่า
ฉันชอบมันมากเลย
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ จากนั้นก็ผูกมันได้เลย
แบบนี้แหละ
งั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยดีไหม
โอเค
<laughs>
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
โอ้
Oh.
โทษทีนะจ๊ะท่าทางมันจะวุ่นวายเกินไปหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก่อนนะ พวกเราจะต้องใช้นี่ได้แน่เลย แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่าง
งั้นพวกเรามาเพิ่มแสงไฟเข้าไปหน่อยดีกว่า
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ
ฉันชอบบ้านหลังนี้มากเลย
ท่าทางฉันจะใช้เงินเยอะเกินไปแล้วล่ะ ฉันจะต้องประหยัดหน่อยแล้ว
ไม่ต้องประหยัดหรอก ฉันหิวมากเลยอะอย่าลืมซื้อห้องอาหารให้น้องแมวด้วยนะ
สั่งซื้อห้องอาหารสำหรับน้องแมว เงินของฉัน อย่าทำแบบนี้อีกนะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าเธอซื้ออะไรมาบ้างนะ
Wow.
ว้าว มันเหมาะกับที่นี่มากเลยนะ
มันคุ้มค่ามากเลยล่ะ
แล้วอาหารอยู่ไหนกันเนี่ย
นี่ไงจ๊ะ
อร่อย แต่ฉันอยากได้อีกอะ
เดี๋ยวฉันจะเสิร์ฟไปทั้งคืนเลยล่ะ
นี่คือตารางของฉันนะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องแปะชื่อลงไปหน่อยแล้ว เนวี่ไม่ต้องมากัดรองเท้าเลยนะ
แต่ฉันหิวมากเลยอ่ะ
ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะ พวกเราจะต้องมีชามแบบนี้ด้วย ตอนนี้เราก็มีชามแล้วล่ะ
ว้าว
อย่าลืมแปะสติกเกอร์เข้าไปด้วยล่ะ
งั้นฉันขอจานใบนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่มันจะต้องเป็นโต๊ะที่เจ๋งมากแน่นอน
ได้โปรด งมงมงม ไปเปลี่ยนที่กันเลยดีกว่า
เนวี่มัมมัม
นี่มันอะไรกันเนี่ย ที่สำหรับการพักผ่อนไงจ๊ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ ฉันจะต้องไปพักหน่อยแล้ว
เธอคิดว่าไงจ๊ะ
ฉันชอบมันมากเลย
งั้นเอาที่เหลือไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
ขอบคุณสำหรับบ้านหลังนี้นะจ๊ะ
ฉันก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันนะ บ้านหลังนี้เสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ มาดูกันได้เลยนะ
Oh, wow.
โอ้ว้าว
ว้าวนี่สำหรับน้องหมาของฉันเหรอ
ฉันรักสัตว์พวกนี้มากเลยล่ะ
ผมก็ช่วยเธอทำเหมือนกันนะ ขอบคุณมากเลย อ๋อไหนขอฉันดูหน่อยสิ นายอยากได้อะไรไหมอ่ะ แต่ฉันยังไม่มีเงินซื้อข้าวเลยนะ
ว้าว น่ารักมากเลยล่ะ นี่แหละดวงดาวใหม่สำหรับช่องของพวกเรา เอาไปเลยนะ พวกเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันก็มีคนมาแนะนำให้นายรู้จักเหมือนกัน จริงเหรอ จริงสิ นี่ไงล่ะ นี่แหละเพื่อนใหม่ของฉัน เย้ เพื่อนรัก ฉันว่านี่มันจะต้องพิเศษมากแน่เลย นายจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยนะ ว้าวบ้านของฉันงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าพวกเราจะต้องมานับเงินกันก่อนนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่มันคงจะไม่พอหรอกนะ แล้วในกระปุกออมสินล่ะ โหย ฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย ทุกคน อย่าลืมมากดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยนะ พวกเราจะได้มีเงินเพิ่มไง แล้วถ้าพวกเราลองใช้นี่ดูล่ะ ฉันคงจะไม่มีทางเลือกหรอกนะ 5 10มีแค่100เองอะแม้ว่าคงจะไม่ใช่1 ล้านหรอกนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะ
สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวฉันจะทำบ้านสุดหรูหราให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันเอง งั้นพวกเรามาสร้างด้วยกันดีกว่านะ
แล้วถ้ามันไม่ work ฉันจะต้องไปอยู่ในกล่องหรือเปล่า
ฉันสัญญามันจะต้อง perfect แน่นอน อ้าวดูของพวกนี้สิเธอชอบมันไหมจ๊ะ
แล้วเธอจะสร้างมันยังไงอะ
ไหนมาดูหน่อยสิว้าวนี่แหละความฝันของน้องแมว
มันน่ารักมากเลยอะ
ทำไมมันไม่เห็นจะ work เลยล่ะ ออเดย์อยู่ไหนกันเนี่ย ออเดย์ว่าไงคะคุณโอลิเวีย เดี๋ยวฉันช่วยเองนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ฉันสบายดีค่ะคุณโอลิเวีย อย่าลืมมากดไลค์ให้ออเดย์กันด้วยนะ ว้าว นี่มันดูดีมากเลยล่ะ ทุกคนคิดว่าไงคะ
มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่นะ แต่นี้มันยังไม่เสร็จหรอก
มีงานได้ทำอีกเยอะเลยล่ะ แปลกมากเลย นี่เธอป่วยหรือเปล่าเนี่ย ว้าว มันดูดีมากเลยล่ะ ว่าแต่เจ้าตัวน้อยของฉันควรจะมีกี่อันดีนะ บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
เดี๋ยวพวกเราต้องมาหาวิธีสร้างบ้านเจ๋งๆในราคาประหยัดกันหน่อยแล้ว พวกเรามาทำปราสาทกันดีไหมหรือว่าจะเป็นถ้ำดีอ่ะ ด้วยเงินแค่นี้เนี่ยนะ ฉันชอบฟุตบอลมากเลย ลูกฟุตบอลงั้นเหรอ งั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ แล้วถ้าพวกเรามาทำบ้านของน้องหมาในสไตล์ฟุตบอลกันล่ะ ว้าวมันต้องเจ๋งมากแน่นอน ลองคิดถึงบ้านของนายดูสิ พวกเราต้องมีประตู แล้วก็สนามหญ้าด้วยนะ แบบนี้นายต้องได้เป็นแชมเปี้ยนแน่นอน เย้ พวกเราต้องมีสนามหญ้าและถังด้วยนะ อย่าลืมชามและของเล่นด้วยล่ะ จริงด้วยอ่ะเพื่อนรัก ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เฟรมของพวกเราก็พร้อมแล้ว งั้นพวกเรามาเพิ่มไฟแล้วก็เตียงกันหน่อยดีกว่า
สุดท้ายก็มีอะไรนุ่มๆสักที
แบบนี้บ้านหลังนี้จะต้องอบอุ่นมากแน่นอน มันจะต้องสดใสเหมือนกับดวงดาวเลยล่ะ ว้าว นี่มันสวยมากเลยล่ะ ไฟมันทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นเยอะเลย ว้าว ขอบคุณมากเลยนะ นี่แหละช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เตียงสำหรับเจ้าหญิงของพวกเราไง
โอ้ นี่มันนุ่มมากเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะ
นี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการ ไม่มีใครดูอยู่ใช่ไหม ระวังหน่อยนะ แค่นี้ก็เรียบร้อย งั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่า นี่ พวกนายอ่ะ พวกนายมาทำอะไรแถวสนามหญ้านี้เนี่ย ไม่มีอะไรหรอกนะ งั้นพวกเรารีบไปกันดีไหม แบบนี้มันไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องเขียนใบสั่งให้นายหน่อยแล้ว ท่าทางนี้มันจะแพงกว่าเดิมอีกนะ อย่างน้อยพวกเราก็ได้หญ้ามาแล้วล่ะ
มาเพิ่มตู้ปลาตรงนี้กันหน่อยดีกว่า
หวังว่าปลาพวกนี้จะไม่ทำตัวน่าเบื่อนะ
ทุกอย่างพร้อมอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะออเด อ่ะงั้นเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ หรือว่าไม่ดีล่ะ
Uh-huh.
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าฉันเชื่อใจเธอได้นะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มีบ้านในโลกใต้บาดาลกันแล้ว